หยุดเอาไปเดียวพอแล้ว
ครับ
ได้เรื่อยๆนั่นแหละ แล้วเป้าอีกอันนึงจะแกว่งทำไมล่ะ
เกะกะ วางไว้ข้างๆสิ
ได้ หุกลาวเยอะหุกลาวเยอะขาไม่ตกพื้น
เป้าวางไว้ข้างๆสิ
ได้ เดี๋ยว มันเตะตั้ง4 ทีใช่เหรอ กติกาเทควันโดเวลาแข่งขันเขาให้เตะแค่3 ทีมึงไม่เตะ4 ทีหนูก็ได้กำเจิมมัน ต้อง เข้าใจปะวะ3โอเค 1 1 1 2 1ก็ได้สวิงซะหน่อยแจ๋วเลยสายหลุดแน่ๆสายหลุดซะก่อน กูจะดูตอนหมุนเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าสายหลุดตอนนั้นนะสวยเลย พักหอบพักหอบต่อเริ่มเดี๋ยวนะคราวนี้เริ่มเดี๋ยว คราวนี้เริ่มขอสวิงขอ turning ราวหัว turning chop พลิกหัว
เธอเล่า
เริ่ม
อามีนเธอเล่า
ดี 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 ดีมากดีมากตรงนี้สวย ตรงนี้ไม่สวยแล้วโดนมือ สวย สวย สวยสวย โอเค